Toyota Corolla Altis นะครับถือเป็นหนึ่งในรถที่อยู่ยงคงกระพันมากที่สุดรุ่นหนึ่งของตลาดเมืองไทยเลยนะ มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วหลายเจเนอเรชันนะครับ มีการพัฒนามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ สไตล์การออกแบบดีไซน์ภายในรวมถึงเครื่องยนต์นะที่มีการปรับมาเรื่อยๆนะครับทำให้ได้เป็นรุ่นที่เป็นรุ่นที่ดีที่สุดในโฉมปัจจุบันนี้นะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยังไม่ดีมากพอนะในความรู้สึกของโตโยต้าที่อยากจะได้กลุ่มลูกค้าที่หลากหลายมากขึ้น พวกเขาก็เลยทำการออกแบบนะครับตัว Toyota Corolla Altis HEV GR Sport คันนี้ออกมานะเพื่อทำให้ตัวรถเนี่ยมีการตอบสนองที่ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับที่ได้รับความไว้วางใจมาอย่างยาวนานของ Toyota นะหรือแม้แต่การปรับเปลี่ยนช่วงล่าง เพื่อทำให้รถเนี่ยมีการตอบสนองที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับและก็กลายเป็นเจ้ารถคันที่อยู่ทางทางขวามือของผมนี่เองครับวันนี้ Move twenty-four Bangkok นะครับอยู่กับ Toyota Corolla Altis HEV GR Sport นะครับรุ่นท็อปของค่ายในปัจจุบันนะครับมาพร้อมกับการปรับแต่งหลาย ๆ อย่างที่เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันอย่างละเอียดยิบเลยนะครับและราคาจำหน่าย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมสีแดง Mica Metallic นะครับและจะได้หลังคาดำด้วยซึ่งจะต้องจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองสำหรับรถคันนี้นะครับแต่ยังไม่ได้แพงที่สุดนะถ้าคุณเอาสีขาวหลังคาดำคุณจะต้องบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททำให้แพงกว่าคันนี้ไปเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับสีแดงคันนี้สวยแล้วก็เด่นเตะตาบนท้องถนนมากเลยแต่มันจะดีขนาดไหนเปลี่ยนมาแล้วขับสนุกไหมประหยัดน้ำมันหรือเปล่านะครับและมันน่าไว้วางใจมากน้อยขนาดไหนในฐานะที่เป็นรถยนต์ไฮบริดจากโตโยต้านะครับวันนี้จะพาไปชมกันเลยครับตามมาเลยครับ มาดูกันที่ภายนอกของตัวรถนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะว่าสิ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณซื้อรุ่นนี้ก็คือคันที่ขับอยู่เนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยนะครับจะเป็นสีแดงพิเศษนะครับเรียกว่าสี Red Mica Metallic นะแล้วก็จะมาพร้อมหลังคาดำนะครับจ่ายเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คุณจะได้จากรถคันนี้หมดเลยจากที่ผมกำลังจะพูดต่ออย่างนี้ไปนะครับไม่จะเป็นเจ้ากระจังหน้านะครับที่เป็นสีดำนะครับพร้อมกันชนนะก็จะมีในส่วนของโลโก้ จี อาร์ ให้มาด้วยนะครับไม่มีกล้องด้านหน้าไม่มีเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดด้านหน้านะครับก็คือเพียวๆเลยใช้ความสามารถของตัวเองไปนะสำหรับด้านหน้านะครับมีช่องดักลมที่แบบไล่ช่องดักลมมาให้ไปที่ล้อนะครับช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนที่เบรกเลยอะไรพวกนี้นะครับมาอย่างครบครันชุดไฟหน้าจะเป็นชุดไฟที่ออกแบบมาดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามมากเลยนะอ่ะมาที่บนกระจกเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของกล้องนะครับที่เป็นกล้องสำหรับระบบช่วยเหลือในการควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคุณจะได้หลังคาดำนั่นเองนะครับสำหรับการซื้อเจ้า จีอาร์ Sport คันนี้นะครับโอเคล้อลอยนะครับจะเป็นล้อลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับก็จะมาพร้อมยาง สอง สองห้าสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะ เรียกว่าเป็นยางที่ค่อนข้างสปอร์ตเลยแก้มบางหน้ากว้างนะครับ แล้วก็พอเป็นล้อแม็กดำเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความดุดันมากขึ้น และที่สำคัญเนี่ย ตัวยางที่ให้มาก็จะเป็น Dunlop นะครับ เอส พี Sport Max เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยางที่ค่อนข้างดีเลยนะ ขับแล้วแบบไว้วางใจมั่นใจได้เลย ได้ในส่วนของโลโก้ HEV นะครับ ซึ่งเป็นโลโก้แบบใหม่นะ กระจกเนี่ยจะเป็นกระจกดำนะครับ เป็นกระจกดำที่มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีในส่วนของตัว Blind Spot เนี่ยให้มาด้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มือจับนะครับจะเป็นมือจับที่มาพร้อมในส่วนของ Smart Entry คือคุณสามารถเปิดและปิดเนี่ยจากตัวรถตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ร้องเพราะว่าผมไม่ได้พกกุญแจ มันก็เลยร้องเตือนว่าโอเคกุญแจไม่ได้อยู่กับตัวเพราะนั้นจะล็อกรถไม่ได้นะครับ โอเค ไล่มาด้านหลังนะครับ คุณก็จะเห็นว่าจุดที่เด่นๆเลยก็คือเจ้าสปอยเลอร์นะ สีดำมันที่เห็นอยู่นะครับ ผมว่าเป็นดีไซน์การออกแบบที่สวยนะ คือมันดูแบบไม่เยอะเกินไปอ่ะ แล้วมันก็ดูเข้ากับด้านหลังของตัวรถอย่างค่อนข้างดีเลยนะ อีกจุดที่เปลี่ยนไปที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยสังเกตก็คือชุดไฟท้ายนะครับ ซึ่งเปลี่ยนเป็นโคมใสแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ให้มาอย่างครบๆเลย แล้วก็การตกแต่งด้านล่างเนี่ยก็จะมีการตกแต่งชายล่างของตัวรถที่ทำให้มันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ โดยรวมๆเนี่ยในเรื่องของการออกแบบในภาพรวมนะครับ ผมถือว่าเป็น Corolla Altis ที่มีความสปอร์ต มีความโดดเด่นด้วยการใส่ชุดแต่งเข้าไป เอาจริงตัวทรงของรถเนี่ยเป็นทรงที่ค่อนข้างจะมีสัดส่วนที่สวยอยู่แล้วนะครับ คือหน้ายาวหลังสั้นกว่า แล้วก็ตรงท้ายเนี่ยมันจะมีความลาดลงไปเป็นคูเป้เล็กๆนะครับ ไม่ได้คูเป้เยอะแต่ว่าคือไม่ได้ตัดตรงมาก มีความลาดโค้งลงไปค่อนข้างเยอะ มันทำให้ตัวรถเนี่ยเดิมก็มีความเพรียวที่ค่อนข้างจะเพรียวอยู่แล้ว ยิ่งพอมาได้ชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหลังคาดำนะครับ กระจกดำตัวกระจังหน้าดำล้อดำนี้นะครับ มันก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม อีกจุดที่ผมคิดว่าผมค่อนข้างชอบสำหรับรถคันนี้นะ ก็คือเจ้าตัว ground clearance ของรถเนี่ยนะครับ ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามิลลิเมตรเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยก้าวขึ้นลงจากรถเนี่ยไม่ยากเกินไป แล้วก็ยังสามารถตะลุยผ่านถนนที่มันแบบไม่ค่อยดี ถนนซ่อมถนนพังเนี่ยได้ในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วรถคันนี้มีรัศมีวงเลี้ยวที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ แค่ประมาณ ห้าจุดสี่ เมตรแค่นั้นเองนะ เรียกว่าใช้งานแบบคล่องตัวกับรถสบายๆในเมืองเลยนะครับ โอเค ภายนอกนะถือว่าเป็นอีกจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะของเจ้ารถคันนี้เลยนะครับ ก็ ชอบไม่ชอบครับ แต่ผมว่าสวยกว่าเดิมเยอะเลย สวยกว่ารุ่นมาตรฐานเยอะเลยนะ มีลูกเล่นของเล่นที่ตกแต่งเข้ามาเยอะ แต่ถ้ายังไม่พอเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูภายในครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่จะบอกว่าผมค่อนข้างชอบเลยนะสำหรับ Altis นะครับ ก็คือ แหหาที่เปิดไม่เจอนี่นะครับเห็นไหมครับว่าช่องเก็บสัมภาระเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างลึกเข้าไปค่อนข้างเยอะเลยคือลึกเลยอะนะแล้วก็ให้ในเรื่องของการเก็บของที่มันดูแบบไม่สูงเกินไปลักษณะของความสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ยมันไม่มากเกินไปทำให้เราเก็บสัมภาระได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับใช้งานก็ง่ายเพราะว่าคุณสามารถเปิดปิดมันเนี่ยจากในรถก็ได้หรือจะมาใช้สวิตช์ที่เป็นสวิตช์ตรงตัวของด้านหลังนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยผมว่าโอเคเลยล่ะนอกจากนี้นะครับยังเป็นรถที่ให้ในส่วนของชุดเห็นชุดแม่แรงนี่รู้เลยนะยังมีในส่วนของล้ออะไหล่ให้เหมือนเดิมนะครับก็เรียกว่าเหมาะแก่การใช้งานสำหรับพวกเราอะนะบางทีเราอาจจะไม่ชินกับเรื่องของชุดที่เป็นชุดซ่อมอะไหล่ชุดซ่อมยางอะไรเงี้ยเราก็ใช้ในตัวของพวกเนี้ยได้ดีอยู่ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ มีลักษณะการเข้าที่ผมต้องเรียกว่าอาจจะต้องระมัดระวังในการเข้าออกนิดนึงเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีลักษณะที่อย่างที่ผมบอกลาดไปข้างหลังนะครับแล้วก็ประกอบกับความเตี้ยของตัวรถเนี่ยที่ ground clearance ไม่สูงมากข้อดีคือถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้าอ่ะเข้าง่ายเลยแต่พอเป็นพวกเราเนี่ยก็จะว่าเอ๊ะเราอาจจะต้องก้มหัวเข้ามานิดนึงนะครับอ่ะแต่พอเข้ามาแล้วนั่งแล้วเป็นยังไงดูนะครับเบาะเต็มนะรองเข่าเต็มแต่สอดขาเข้าไปได้ใต้เบาะข้างหน้าไม่ได้นะครับก็อาจจะมีลักษณะ position การนั่งที่อาจจะต้องล็อกนิดนึงตัวเบาะด้านหลังเนี่ยถ้ามาดูจะเห็นว่าเขามีการเจาะลงไปให้เป็นรูปทรงของหลังเรานะครับเพราะนั้นเราก็จะนั่งแล้วเรารู้สึกว่าตัวเบาะเนี่ยมันห่อมานิดนึงนะครับจุดที่แบบโดดเด่นเป็นสง่ามากๆสำหรับรถคันนี้ในรุ่น จี อาร์ นะครับก็จะเป็นคือ belt แดงนะครับที่ให้มาทุกตำแหน่งนะเป็นสีแดงหมดนะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วมาให้นะแต่จะเป็นที่เท้าแขนหรือที่วางแก้วแบบที่มันอาจจะแบบเทลงไปนิดนึงอ่ะนะครับมันอาจจะอ่าถ้าถ้าใช้งานจริงคือผมว่าถ้าล็อก position ให้ค้างไว้อย่างนี้ได้เนี่ยมันน่าจะดีกว่าแต่ว่าตัวเนี้ยล็อกไม่ได้ก็ปล่อยไปแต่ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งการเท้าที่โอเคนะครับวางแล้วก็ลักษณะของที่เท้าแขนที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยตัวที่วางแก้วมันก็อาจจะไม่ได้โดนเบียดมากถ้าเราใช้มันจริงๆนะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้โดยสารที่จะต้องนั่งตรงกลางเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการแบบลอยๆขึ้นมานิดนึงไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการนั่งก็ดีหรือว่าตัวเข่าตัวเบาะเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเนื่องจากมันไม่ได้เป็นพื้นเรียบนะมันก็จะมีลักษณะของการนั่งที่อาจจะแบบ โอเคถ้าถ้าให้ถ้าให้ชัวร์เนี่ยก็ให้เด็กนั่งนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ตัวเล็กๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นหัวก็จะติดไงอ่ะ headroom นะครับเหลือประมาณ ประมาณห้าเซน ห้าเซนสิบเซนประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสูงกว่าผมสักห้าเซนสิบเซนก็คือสูงสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหัวอาจจะติดนะครับอาจจะต้องใช้วิธีแบบกระเถิบกระเถิบตัวลงนิดนึงนะมีในส่วนของพวกแบบอุปกรณ์ที่ให้มามือจับพร้อมห่วงเกี่ยวเสื้อไฟด้านหลังเนี่ยให้มาเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของช่องแอร์ด้านหลังนะครับพร้อมด้วยที่ชาร์จไฟที่เป็น ยู เอส บี ซี สองตำแหน่งเนี่ยให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะโดยรวมๆความก็ไม่ได้มีการปรับอุปกรณ์อะไรนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการตกแต่งห้องโดยสารเนี่ยก็จะเน้นความสปอร์ตมากขึ้นเป็นห้องโดยสารแบบที่ผมชอบเลยหลังคาดำนะครับแล้วตัวชุดเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะดำที่เดินด้ายแดงนะอันนี้ถือว่าแบบ เนียบอะเนียบดีนะครับสปอร์ตแล้วก็ไอการที่เป็นดำเดินด้ายแดงเขาเนี่ยจะไล่มาหมดเลยข้างประตูก็ดีตัวชุดเบาะตรงที่นั่งก็ดีหรือแม้แต่ตรงแผงคอนโซลหน้าที่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับก็จะเป็นดำตัดแดงทั้งคันเลยอันนี้เนี่ยถือว่าได้ได้อยู่นะตัวหมอนรองศีรษะก็ดีตำแหน่งการนั่งดีอ่ะคือถ้าเกิดนั่งตรงเนี้ยนะครับหลับสบายๆได้เลยนะแล้วยิ่งที่ผมบอกว่าจริงๆแล้วตัวรถเนี่ยปรับช่วงล่างมาค่อนข้างคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งการนั่งด้านหลังก็สบายขึ้นไปด้วยนะอันเนี้ยลองนั่งดูสั้นๆมาถือว่าไม่แย่เลยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ไปลองนั่งยาวๆนะว่ามันจะแบบมีอาการโยกโยนอะไรขนาดแต่ว่าถ้าเกิดดูจากการขับของผมที่ผมขับมาผมว่าช่วงล่างหลังค่อนข้างดีเลยแล้วก็เนียบเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยพูดเรื่องนั้นกันอีกทีหนึ่งในส่วนของด้านหน้านะครับ อ่าโอเคตำแหน่งการเข้านะครับอาจจะต้อง ก้มหัวนิดๆเหมือนกันแหละแต่ว่าก้มน้อยกว่าที่เราเข้าด้านหลังนะครับเพราะว่าตัวโครงตรงนี้มันสูงกว่านะอ่ะเข้ามาแล้วเจออะไรบ้างนะครับเจอชุดที่ผมบอกว่าการตกแต่งข้างหน้าเนี่ยมันจะถูกแบบส่งไปเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่าความสปอร์ตด้วยการออกแบบตัวชุดที่เป็นดำตัดกับสีแดงเนี่ยก็จะถูกส่งมาทั้งหมดเลยนะครับอันเนี้ยชอบเลยนะหลังคาข้างบนสีนี้ชอบอยู่แล้วอันนี้นะครับเป็นหน้าจอกลางเก้านิ้วนะครับที่รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังสามารถเสียบสายได้นะในกรณีที่แบบมันไม่มันมีปัญหาอะไรก็ยังเสียบสายข้อมูลตรงนี้ได้อยู่แล้วก็จะมีทั้ง ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี ให้มานะครับเป็นจุดเดียวเลยของรถที่มี ยู เอส บี เอ นะครับเพื่อใช้เป็นตัว Data ที่มันเชื่อมกันได้นะมีในส่วนของช่องแอร์นะครับปุ่มปรับแอร์ที่ยังเป็นปุ่มปรับอยู่นะก็คือเป็นปุ่มง่ายๆให้เราเข้าใจง่ายๆเลยนะครับปรับขึ้นลงอุณหภูมิซ้ายขวา sync auto นะแอร์เนี่ยจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรจะเป็นสองทางนะครับก็คือจะปรับแยกกันซ้ายขวาได้แต่ว่าผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยจะมีแค่ช่องแอร์นะก็จะมีแค่ช่องเป่าลมแอร์ออกไปจะอาศัยความแรงของลมแอร์จากด้านหน้าที่ปรับให้เรื่องของอุณหภูมินะครับมี Wireless Charger ที่ถูกซ่อนเอาไว้แบบซ่อนจริงๆอ่ะอยู่ใต้นี้เลยอ่ะนะครับถ้าคุณจะชาร์จโทรศัพท์เนี่ยคุณจะต้องชาร์จตรงนี้นะครับมีในส่วนของเกียร์นะครับก็เป็นคันเกียร์ที่มีความกระชับนะผมว่าเป็นคันเกียร์ที่กระชับแล้วก็จับง่ายอ่ะเต็มมือดีแล้วก็ใช้งานค่อนข้างว่องไวปุ่มปรับโหมดนะครับ Drive Mode รวมถึงตัว อี เอส พี นะครับแล้วก็ตัวปรับ อี วี Mode จะอยู่ด้านบนคันเกียร์นะรถคันนี้จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกสามโหมดนะครับก็คือ Power นะครับ Eco แล้วก็ Normal ก็คือโหมดประหยัดโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดสปอร์ตนี่แหละพูดง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮมาให้นะครับอันนี้เนี่ยเฮ้ยผมว่าเป็นในเรื่องของการขับขี่เนี่ยถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างครบครันเลยแล้วก็ที่มือบอกไปมีก็คือมี อี วี Mode ด้วยนะถ้าเกิดมีแบตเตอรี่มากพอนะครับคุณสามารถขับรถด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้อันนี้ผมถือว่าแบบลงตัวครบครันนะครับโตโยต้าเองเนี่ยก็จะพยายามใส่ความเป็น จี อาร์ เข้ามานะไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมโลโก้ตรงด้านหลังกุญแจนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของปุ่ม Start เนี่ยที่เป็นปุ่มที่เป็น Start Stop ที่เป็น จี อาร์ เลยนะแล้วก็ที่เพิ่มมาคือพวงมาลัยนะครับที่มีโลโก้ จี อาร์ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะสวยงามอลังการการปรับทั้งหมดเนี่ยนะครับการปรับฟังก์ชันต่างๆนานาในรถเนี่ยนะครับจะไม่ได้ใช้อยู่บนหน้าจอหน้าจอเนี่ยใช้เรื่องควบคุมของเรื่องของ Entertainment เป็นหลักเลยนะแต่ พวกฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะถูกปรับบนหน้าจอที่อยู่บนด้านหลังพวงมาลัยนะครับนี่คือสาเหตุที่เจ้าหน้าจอด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าคือ สิบสองจุดสาม นิ้ว มันใช้ในเรื่องของการดูในเรื่องของการขับขี่ทั้งหมด ฟังก์ชันเรื่องของการใช้งานรถทั้งหมดนะครับรวมถึงการเปิดปิดระบบทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยจะทำผ่านไอ้หน้าจอที่อยู่หลังพวงมาลัยหมดเลย โดยใช้แป้นควบคุมที่อยู่บนพวงมาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้งานรถคันนี้ให้คล่องเนี่ยคุณก็ต้องไปเรียนรู้ว่าคุณจะใช้งานในการ set up หน้าจอต่างๆของรถเนี่ยยังไงด้วยนะครับก็จะใช้ไอ้ตัวปุ่มที่เป็น multifunction ทางซ้ายมือในการควบคุมทั้งหมด ส่วนทางขวามือเนี่ยนะครับก็จะใช้ในการควบคุม Radar Cruise Control นะครับก็จะเป็นเรื่องของระยะแล้วก็รวมถึงตัวที่เป็นอ่าการควบคุมรถให้อยู่ในเลนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ทางนี้นะครับ วิทยุก็จะถูกใส่ไปเป็นแถบล่างแทนนะ อันเนี้ยผมว่าใช้งานง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆหน้านี้ที่พวก Cruise Control มันถูกแยกไปเป็นก้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนั้นยากกว่า อันเนี้ยใช้งานดีละนะครับพวงมาลัยเนี่ยปรับเข้าออกได้นะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้เป็นสี่ทิศทางนะ แต่ยังปรับด้วยมืออยู่ อันนี้ถือว่าผมว่าลงตัวโอเคดีนะครับ แล้วก็ม่านบังแดดเนี่ยก็ให้ไฟมาด้วยเอาไว้แต่งหน้าได้นะครับ อีกจุดที่คุณจะต้องเห็นก็คือ Airbag นะครับ รถคันนี้มี Airbag ทั้งหมด เจ็ด ใบนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้านะครับ Airbag ด้านข้าง ม่านม่านถุงลมรวมถึง Airbag ที่หัวเข่าสำหรับผู้โดยสารนะ เรียกว่าในเรื่องของ safety เนี่ยก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ไปขับขี่กันเดียวครับว่าขับมาแล้วคันนี้ชอบหรือไม่ชอบรู้สึกยังไงกับรถกันบ้างครับ ตามมาครับ ห้องเครื่องนะเป็นอีกจุดที่ผมค่อนข้างชอบเลย ผมรู้สึกว่ามันเป็นการดีไซน์การออกแบบการวางตำแหน่งของจุดต่างๆในห้องเครื่องเนี่ยที่ดูเก๋ดีอะดูเป็น mechanic ที่แบบว่าโอเคมากๆเลยนะครับ โดยรถคันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับที่รองรับเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ แล้วก็ให้ในกำลังสูงสุดนะครับในตัวเครื่องยนต์นะ เก้าสิบแปด แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ให้กำลัง ห้าสิบสาม กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรเข้าไปนะโดยมาพร้อมกับระบบส่งกำลังแบบ อี ซี วี ที นะครับ ซึ่งกำลังทั้งหมดของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ โดยแรงบิดเนี่ยไม่ได้มีการแจ้งไว้ว่าเท่าไหร่ แต่คิดว่าก็น่าจะใช้แรงบิดสูงสุดของมอเตอร์ไฟฟ้านั่นแหละนะครับ เป็นตัว วัดไปเลยว่าคือให้สมรรถนะแบบนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยมาพร้อมช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระ MacPherson Strut นะครับ พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังเป็นอิสระแบบปีกนกคู่พร้อมเหล็กกันโคลง ซึ่งปรับแต่งมาเฉพาะรุ่น จีอาร์ Sport เท่านั้นนะครับดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังและตัวรถยังมีการปรับพวงมาลัย power ไฟฟ้าเนี่ยซึ่งจูนให้เหมาะสำหรับตัวรถคันนี้เท่านั้นด้วยนะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าปรับมาขนาดนี้แล้วขับเป็นยังไงบ้างอันนะพอเป็น belt แดงก็จะรู้สึกว่ารถแรงขึ้นนิดนึงโดยอัตโนมัติเลยไม่รู้ทำไมมันดูสปอร์ตนะนะครับพอแบบเอาสีแดงของตัว belt เนี่ยมาตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบมันดูแบบโห วูบวาบวูบวาบดูแบบอลังการขึ้น อันนี้แค่ feeling ล้วนๆเลยนะ ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่อะไรเลย แต่ว่าโอเคก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ให้มาครบ แล้วก็มีการแบบเอาใจใส่ด้วยการทำให้มันดูแบบดูดีมากขึ้นนะครับ ในภาพรวมเนี่ยคนที่จะยอมจ่ายเงินล้านต้นๆเนี่ยเพื่อซื้อรถ Corolla Altis ตัว จี อาร์ Sport เนี่ยก็ต้องเลือกเหมือนกันนะ เขาก็ต้องอยากได้ของอะไรที่มันแบบโดดเด่น แล้วก็แตกต่างจากรถของธรรมดาที่มีขายในท้องตลาดอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกตินะผมว่าโตโยต้าเนี่ยจับจุดลูกค้ากลุ่มนี้ได้ค่อนข้างดีเลยด้วยชุดแต่งพวกเนี้ยนะครับ แล้วถามว่า ถ้าเกิดคุณซื้อรุ่นปกติไปแล้วคุณจะไปเปลี่ยน belt สีแดงแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะ คือมันทำได้แหละโดยหลักการแต่มันก็แบบไม่ได้ง่ายอะนะ แต่แล้วก็คือทำมาให้ครบๆไปเลยจบๆ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลย ในขณะที่การขับขี่นะครับ ต้องบอกว่าตัวเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับอะไรนะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการ tune up เครื่องยนต์ให้แรงขึ้น แม้จะเป็นเวอร์ชัน จี อาร์ ก็ตามนะ ก็คือมันก็เป็นเจ้าตัวไฮบริดที่โตโยต้าขายอยู่ในรุ่น Altis อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินี่แหละ แต่สิ่งที่ปรับจูนมานะครับ แล้วรู้สึกได้เลยก็คือพวงมาลัยไวขึ้นนะครับ คมขึ้น เพราะว่าโตโยต้าเนี่ยปรับในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้าให้มีให้มีลักษณะการขับขี่ที่เหมาะสำหรับการเป็นรุ่น จี อาร์ มากขึ้น และก็ที่เปลี่ยนอีกจุดก็คือช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะ อ่า ถ้าคุณจำ feeling ของพวก Altis เก่าๆได้ คุณจะรู้ว่ามันเป็นรถที่เป็นรถค่อนข้างจะเป็นรถครอบครัว คือมีความนุ่ม มีความแบบ absorb เรื่องแรงกระแทกเนี่ยค่อนข้างดีนะ แต่ว่ามันไม่สปอร์ตไง ปรับยังไงมันก็ไม่สปอร์ต เพราะฉะนั้นเนี่ยโตโยต้าก็เลยรู้ว่าลูกค้าเนี่ยกลุ่มที่อยากจะได้ความสปอร์ตแบบสุดๆเลยเนี่ยเขาอยากจะได้ feeling รถแบบนี้นะครับ ก็เลยมีการปรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโช้คนะครับ เรื่องของสปริงนะ รวมถึงมีการติดตั้ง stabilizer ด้านหลังนะครับ ตัวทำให้ตัวรถเนี่ยมีความมั่นคงไม่โคลงเคงละ จุดที่ต้องแลกนะครับก็คือความนุ่มนวลของรถอาจจะหายไปนะ มันก็จะไม่ได้นุ่มยวบจนแบบโอ้นุ่มจ๋าอะไรขนาดนั้นอีกละนะ แต่สิ่งที่ได้มาคือความสนุกในการขับขี่และการควบคุมรถนะครับ ตัวเครื่องเนี่ย ให้การตอบสนองที่ผมถือว่าโอเคเลยนะ มีในเรื่องของอัตราเร่งแซง อัตราการใช้งานในชีวิตปกติประจำวันเนี่ยที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ความฉลาดของตัวเครื่องยนต์ตัวไฮบริดตัวนี้เนี่ย คือมันจะมีการตัดการทำงานระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับตัวเครื่องยนต์เนี่ยที่ค่อนข้างฉลาดนะ แล้วก็ค่อนข้างจะ smooth ด้วย คือคุณจะไม่ค่อยรู้สึกหรอกว่ามันแบบมีการเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์แล้วหรือใช้มอเตอร์อยู่ยกเว้นแต่ว่าคุณจะกดคันเร่งแรงๆแล้วเครื่องยนต์ทำงานแบบรวดเร็วเนี่ย อันเนี้ยก็จะรู้สึกได้เนื่องจากมันจะมีเสียงเครื่องมีอะไรที่ไหลเข้ามาในห้องในห้องโดยสารนะครับ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่มันควรจะต้องมีแหละนะ เพราะมันเป็นรถที่ยังใช้เครื่องยนต์อยู่นะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ระบบอื่นๆที่ให้มานะครับ ตัวแบบพวกแบบตัวเบรกหรือตัวแบบระบบช่วงล่างอะไรเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างจะเหมาะสม คือมันอาจจะไม่ได้สปอร์ตจ๋าแบบแข็งกระด้างอะไรขนาดนั้นนะนะ แล้วก็ไม่ได้นุ่ม คือมันเป็นจุดกึ่งกลางที่ balance ความต้องการของพ่อบ้านแล้วกันที่อยากจะได้รถที่ขับสนุกบ้าง ขับไปส่งลูกหลานก็ยังพอแบบเลื้อยข้ามเนินนิ่มๆอะไรได้บ้างนะ แล้วในเรื่องของความสะดวกสบายที่ผมบอกตั้งแต่เมื่อกี้ว่าการเข้าออกจากห้องโดยสารก็ทำได้ง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่ให้มาก็มีมาให้อย่างครบครัน ในเรื่องของการขับขี่เนี่ย ระบบความปลอดภัยเนี่ยครับโตโยต้าก็ใส่มาค่อนข้างเยอะ Safety Sense ใส่มาค่อนข้างเยอะเลยนะ ให้ในส่วนของ Radar Cruise Control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันเนี่ย ซึ่งทำงานแบบ all speed ด้วยก็คือเบรกให้ด้วยนะครับ อันเนี้ยดีนะ ครบละไม่ต้องไปอะไรอื่น มีในส่วนของการเตือนเรื่องเลนนะครับ ทั้งหมดเลยเตือนเลนหน่วงเลนหน่วงรถกลับเข้ามาในเลน ถ้าเราแบบเผลอเอนออกไปข้างนอก แล้วก็มีระบบควบคุมรถให้อยู่ตรงกึ่งกลางเลนมาให้ด้วย อันเนี้ยครบนะครับ เรียกว่าใช้กล้องตัวหน้าในการทำงานแบบครบครันเลยนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีในส่วนของ Blind Spot มาให้ แล้วก็มีในส่วนของการเตือนนะครับ เมื่อถอยหลังแล้วมี Object ด้านหลังอย่าง อาร์ ซี ที เอ เนี่ยให้มาอย่างครบครันนะ นอกจากนี้ระบบพื้นฐานพวกแบบระบบกระจายแรงเบรก traction control ระบบช่วยเบรกอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็มีมาให้อย่างครบครันลงตัวเหมือนกัน ถือว่าเป็นรถที่ให้ของมาครบๆละนะครับ คิดไม่ออกแล้วว่าจะต้องว่าจะให้อะไรได้มากกว่านี้อ๋อถ้าจะให้มากกว่านี้ ถ้าเกิดยังจะมีอัปเกรดรุ่นต่อไปนะครับ จุดที่ใครยังขาดไปในความรู้สึกของผมเลยนะ ก็คือยังไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ให้กล้องที่เป็นกล้องช่วยถอยหลังมาให้แล้วนะครับ แล้วก็อีกจุดที่อาจจะเพิ่มได้ก็คือเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดด้านหน้านะครับ ซึ่งไม่ได้ให้มาในรุ่นนี้ มีแต่เซ็นเซอร์ที่ถอยช่วยถอยจอดด้านหลังเนี่ยสองตำแหน่งมานะครับ จริงๆผมว่าเเพิ่มได้นะ เพิ่มด้านหลังเป็นสี่ตำแหน่งแล้วก็ให้ด้านหน้ามาด้วย มันจะทำให้ตัวรถเนี่ยมีความปลอดภัยใช้งานได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นไปอีกนะ อันเนี้ยความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ถ้าจะถ้าแบบถามว่ามันมีอะไรขาดนะ นอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่คุณเวลาคุณขับรถแล้วคุณรู้สึกสบายใจกับมันก็คือ มันมีอุปกรณ์ช่วยเหลือคุณเยอะจริงๆนะ Head Up Display ก็ให้มานะครับ แล้วก็เป็น Head Up Display ที่ให้ข้อมูลการขับขี่เนี่ยที่ค่อนข้างดีละเอียดเลยนะครับ มีแบบว่าบอกเรื่องของความเร็วเรื่องของอะไรเปิดระบบอะไรมันก็จะขึ้นไปโชว์บนนั้นแหละนะ อันเนี้ยถือว่ามีความครบครันในตัวเองดีอยู่ ผมอะผมเนี่ยเป็นคนที่อ่าหลังๆ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยขับรถเร็วอะเนอะแล้วผมก็จะรู้สึกว่าแต่ว่าการตอบสนองของการขับขี่ของเจ้าตัว Hybrid ตัวนี้นะครับ ตัว HEV ของ Toyota เนี่ยดู smooth ดี ดูแบบไม่ได้แบบดุดันอะไรมากมาย ไม่ได้เน้นในเรื่องของการขับขี่แบบปูดปาร์ตอะแต่ว่าพอแบบถึงจุดความเร็วที่เราต้องการจะไปอะสมมติผมอยากจะไปแบบสักความเร็วสักแบบเก้าสิบร้อยหนึ่งผมกด cruise control เราล่องไปเลยเนี่ยฉลาดไว smooth นะอันเนี้ยดีช่วงล่างอย่างที่บอกครับ ก็อย่างที่บอกไม่ได้ปรับมันนุ่มมาก เน้นในเรื่องของการขับขี่ที่แบบ มีทรงมีความสปอร์ตมีความแบบดุดันนิดนึงกระด้างนิดนึง ไม่ได้กระด้างสิ อย่าใช้คำว่ากระด้างใช้คำว่ามันเป็นช่วงล่างแบบสปอร์ตที่ตั้งใจ set up มาให้มันมีความแข็งกว่าช่วงล่างแบบปกตินิดนึงดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณวิ่งผ่านพื้นผิวที่มันแย่มากๆอย่างถนนในกรุงเทพหลายๆจุดเนี่ยคุณก็จะต้องรับไอ้ตัวแรงกระแทกที่มัน absorb ขึ้นมาเนี่ยเยอะมากกว่ารุ่นเวอร์ชันธรรมดานิดนึงแต่ถ้าเทียบแลกกับความหล่อเนี่ยผมว่านะยังไงก็คุ้มครับหล่อมากสำหรับรถคันนี้ นี่อาจจะเป็นคำตอบนะครับของคำถามที่ว่าควรจะไปรถยนต์ไฟฟ้าหรือยังนะครับ ถ้าคุณไม่พร้อมนะครับ ไม่มีที่ชาร์จ ไม่มีในเรื่องของ Facility ที่ดีพอในการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้านะไฮบริดก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งเลยนะครับ และยิ่งถ้าเป็นไฮบริดที่ฉลาดแล้วก็มีการพัฒนามาอย่างดีๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างดีเลย ไม่ว่าจะเรื่องของอัตราการตอบสนองต่อการขับขี่ที่ค่อนข้างดีนะครับ หรือในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน ซึ่ง Corolla Altis คันนี้เนี่ยนะครับพอเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด HEV โตโยต้าเนี่ยให้อัตราการประหยัดที่ดีเหลือเชื่อเลยนะผมว่านะขับไปเนี่ยถ้าขับไปเรื่อยๆ แบบไม่ได้เน้นความเร็วแบบปูดปาดอะไรมากเนี่ยคุณเห็นแบบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรแน่ๆ ยี่สิบ กว่าๆผมขับเนี่ยได้ประมาณแบบเร็วๆว่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ดีๆเนี่ยที่เห็นบางช่วงที่แบบขับเอื่อยๆชิวๆเนี่ยไปถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรเลย อันเนี้ยดูจากมาตรวัดของเขาเลยนะ สิ่งที่ทำให้โตโยต้าทำได้ในเรื่องนี้คือความฉลาดของการจัดการระบบไฮบริดของเขานะครับ การตัดการทำงานของเครื่องยนต์กับแบตเตอรี่ต่างกันเนี่ยนะครับมันทำให้ตัวรถเนี่ยมีความ smooth แล้วก็มีช่วยในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันที่ค่อนข้างดีเลย รวมถึงในเรื่องของการขับขี่นะครับ ถือว่าทำได้ไม่เลวนะ รถที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ตอบสนองต่อการขับขี่ในช่วงความเร็วที่ไม่ผิดกฎหมายได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ยิ่งพอปรับช่วงล่างหลังมาทำให้ตัวรถคันนี้มีความคมมีความกระชับมากขึ้น อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของความสะดวกสบายแบบว่าโอ้นั่งแล้วโอ้อาอะไรมาก แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบขับรถ รถคันนี้ผมใช้คำว่าขับสนุกได้เต็มที่เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยด้วยความเป็นโตโยต้านะครับ มีเครือข่ายการให้บริการการรองรับ แล้วก็เรื่องของตัวอะไหล่เนี่ยที่ครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะ ยิ่งทำให้พวกเขาเนี่ยน่าใช้งานมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับเราก็ลองดูนะครับ ไปพิจารณาดูว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ กับค่าตัว หนึ่ง ล้านบาทต้นๆนะ คุณได้รถที่ได้รูปลักษณ์แบบนี้มีความสวยงามมีการตกแต่งที่โดดเด่นมากขึ้นนะครับ ได้ช่วงล่างหลังที่ปรับมาใหม่พวงมาลัยไฟฟ้าที่ปรับมาใหม่สำหรับเฉพาะรุ่นนะ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเกินไปไม่ได้อยากจะได้เยอะขนาดนี้เอาแค่แบบใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ คุณก็ไปซื้อเจ้า Corolla Altis รุ่นธรรมดาก็ได้ ก็มีทางเลือกที่หลากหลายมากมายให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์หรือชุดตกแต่งอะไรต่างๆมากมายไปลองดูกันได้นะครับ วันนี้ต้องบอกว่า เอ่อเป็นอีกหนึ่งคันเลยที่ขับแล้วรู้สึกว่าดีนะครับไม่ถ้าเกิดยังไม่พร้อมจะไปรถไฟฟ้าไฮบริดก็พอครับ คันนี้แหละน่าสนเลย และก่อนจากกันนะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าเป็น Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel และ TikTok Channel ของ Move twenty-four Bangkok นะครับ ก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามมาเรื่อยๆนะ มาลองชมกันครับ อยากรู้อยากถามอะไรเพิ่มเติม ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ หรือถ้าเกิดอยากจะแนะนำให้เราทำอะไรก็บอกเรามาได้นะครับ ทิ้งคอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพยายามทำให้แล้วกันครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ